พร้อมที่จะเจอกิจกรรมของเราหรือยังคะ โอ้ my god พร้อมที่จะเจอกิจกรรมของเราหรือยังคะ นี่แหละนี่แหละมากิจกรรมแรกของเราคือเป็นความแบบว่าจี๊ดจี๊ดเบาๆก่อน เป็นจี๊ดจี๊ดเบาๆอยากรู้ถึงความรู้ใจ
จี๊ดจี๊ดเบาๆ จี๊ดจี๊ดเบาๆอ่า
อยากรู้ถึงความรู้ใจของทั้งสองคนนะคะ วันนี้เราจะเป็น feel ต่อคำให้ใจตรงกัน
ง่ายละง่าย
ไม่ยาก
ง่ายสบายสบายเลยอันเนี้ย
ง่ายอยู่แล้วง่าย
ไม่ยากเลย ไม่ยากเลย เดี๋ยวง่ายๆ เดี๋ยวจะพูดขึ้นมาให้หนึ่งคำพี่บือจะพูดขึ้นมาให้หนึ่งคำ
ครับ
เช่นอะไรดี เช่นอะไรดี เช่น 9 อ่ะสมมติเป็น 9 อย่างเงี้ยอ่ะคือจะพูดคำว่า
อ่า
9 แล้วก็จะพูดว่า 1 2 3 แล้วให้พูด 9
สี่
เออโอ้ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
เราเป็นคำนามเราเป็นหมวดคำนามดีกว่า
อ๋อ อ๋อเป็นหมวดคำนามโอเคครับโอเคโอเค
เราเป็นหมวดคำนามมันจะง่ายขึ้น
โอเคโอเคได้
นะคะเราเป็นหมวดคำนามดูง่ายๆอย่างนี้เลยให้เป็นสัญญาณพอเป็นจังหวะให้เห็น
อ่าโอเค
อ่า
เกมนี้ไม่ได้มีบทลงโทษอะไรเราแค่อยากวัดความรู้ใจ
อ่
ได้
ของ
าได้
สบายมากครับ
ทั้งสองคน
เลยฮะ
ได้
พร้อมไหมพร้อมไหม
ได้ครับสบายมากครับ
ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราลองมาดูคำที่หนึ่งกันดีกว่า
ได้ฮะ
คำที่หนึ่งคือคำว่า ลาบ
ลาบ
ลาบนะ ถ้าพร้อมแล้ว1 2 3
ลาบแซบ
ลาบก้อย ธรรมดาง่ายอยู่แล้วเกมเนี้ย
ธรรมดา อะไรนะเมื่อกี้
ง่าย ลาบก้อย
ลาบแซบ
ลาบแซ่บ มันแซ่บนัวไง
แซบนัวไง
แทบนัว
หอมยั่ว
เออ
เห็นไหมล่ะ
หอมยั่วมะนาวแท้
มะนาวแท้เออ
นี่แหละนี่แหละ
โทษที
แม้ว่าใจจะไม่ตรงกันแต่ว่าหอมยั่ว
มะนาวแท้
สุดๆนี่เลย
โอเค
ไม่เป็นไรนี่เป็นแบบว่าอุ่นเครื่องข้อแรก
อุ่นเครื่อง
วอร์มเป็นวอร์ม
วอร์ม ข้อสองพร้อมไหม
มีกี่ข้อครับ
พร้อมครับ
มี8
อ่ะ
ใช้ซะเยอะเลย
มี8ข้อ
โอเค
เบาๆสองถ้าพร้อมแล้วคำที่สองคือคำว่า
ได้ครับ
แฟน
แฟน
คิดก่อนคิดก่อนคิดก่อนกรุบกรุบพร้อมไหม
ได้ครับ
ถ้าพร้อมแล้ว1 2 3
แฟนรอ
แฟนฉัน มีแฟนด้วย ไม่เห็น
อะไรครับ ทุกคนก็อยากมีแฟนหล่อป่ะ
แฟนหล่อ แฟนหล่อแปลว่าอะไรครับ
แฟนหล่อก็หมายความว่าแฟนที่หน้าตาหล่อไง
อ่า
อยากมีแฟนหล่อไหม ใครๆก็อยากมีแฟนหล่อใช่ไหม
อ่ะถูก
อ่ะก็ถูก
ก็ถูก
ของพี่แม็กกี้ไปเลยนะเมื่อกี้
แฟนฉัน
แฟนฉัน
อะไรนะครับ หนัง
อ๋อ เขาบอกเหมือนคำนาม
อ๋อ
เหมือนคำนามเอาจริงแล้วแฟนๆใช้คำถามเดียวได้เลยเมื่อกี้แฟนหล่อก็ถามว่าคน
อ๋อ
คนไหน
ไหน พอถามว่าแฟนฉันก็ถามว่าคนไหน แต่ไม่เป็นไรก็ยังไม่ตรงแต่ว่า
แบบ
ได้รู้ใจ
อ่าใกล้เคียงใกล้เคียง
ได้รู้ใกล้เคียงใกล้เคียงนะคะอ่ะคำที่สามดีกว่าคำที่สาม
ได้ครับ